รับยูโรยศวัตรครับ เน็ตไม่ดีเน็ตนิวอ่ะไม่ดีเว้ย
เออว่าแต่เน็ตนิวนะเน็ตคุณก็ไม่เลิศนะโอ้เปิดตัวแบบ slow motion หรอเพราะเน็ตค้างหรอ
นี่อะไรเน็ตค้างเลย
เปิดตัว slow motion เพราะเน็ตค้างนะเธอจะล้อเลียนนะ
เฮ้ยเนยประภาดาก็มาเว้ย เฮ้ยคุณยูโรคุณเข้มคุณยังไงอะคุณไม่กลับจริงเหรอ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ทำไมเน็ตไม่เลิศอ่ะ
เฮ้ยค้างช่ำ
เออเน็ตช้ามากเลยอ่ะ
ค้างช่ำสุดๆ
ผม ผมเติมได้ไหม
โอ้ย เฮ้ย
เติมเติมเน็ตให้ช่องเจ็ดได้ไหมครับ
เน็ตคุณก็ช้าค่ะ
เน็ตเธอก็เบอร์เหอะเฮ้ย เฮ้ยไม่ค้างแล้วไม่ค้างแล้วเธอ ฉันมีปฏิทินแจกให้ทุกคนในไลฟ์เนี้ยห้าเล่มเธอตั้งคำถามหน่อยได้ไหม อ้าวค้างแล้วเพราะคุณไอ้หนู แป๊บหนึ่งนะฮะพี่ยูกำลังมาครับพี่ยูกำลังมาฮะ ดึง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  เสียงไม่มี เฮ้ย หายังหายัง หายัง
ทำไมมันเชื่อมไม่ได้อะ
ดีแม่
อืม
ค้าง อยู่ดี
ไม่ได้ปะ
สรุปเน็ตใครไม่ดีงง
เออ
เน็ตใครมันไม่ดีหรอ
โอ้เอ้ยโอเคปะโอเคปะ
เน็ตไม่ดีอยู่ดีคุณแม่
น้ำตกขวดครับ
เนี่ยคือเน็ตยูโรแล้ว
โอเคปะ
พี่ยู
นะไม่ใช่เน็ตฉันแล้วนะ
โอเค ค้างอีกแล้ว พี่ ยูเราคิดถึงเธอเธอกลับกรุงเทพยังเนี่ย
ฮัลโหลโอเคยัง เอ๊ะ
ค้างอยู่ดีพี่ยู
มึงดูดิมันเป็นยังไง
รู้แล้ว เน็ตยู
หรอ เด็ด
ดูเน็ตยูแล้ว
เด็ดเราเหรอ
เน็ต
เด็ดเราเหรอ
ใช่ ใช่
แล้วตอนนี้โอเคยังมันโอเคแล้วนี่
เราได้ยินเสียง
อ๋อไม่เห็นหน้าเหรอ
หรอเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยหล่อชา ยูหน้าแตกมาก